สวัสดีครับ อัปเดตราคาทองคำวันนี้ ประจำวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ หกห้า ข่าวสารทองคำ ทิศทางทองคำ ทองจะพุ่งถึง สามหมื่น หรือไม่ หลังจากสหราชอาณาจักรประกาศมาตรการคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจต่อธนาคารของรัสเซีย ห้า แห่ง มาอัปเดตและรับชมครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผม TEWAN Channel นะครับ อัปเดตข่าวสารทองคำ ราคาทองคำ ปัจจัยทองคำ บทสรุปวิเคราะห์ทองคำ แนวโน้มและทิศทางทองคำนะครับ วันนี้ราคาทองคำในประเทศไทย ปรับราคาทั้งหมด เจ็ด ครั้ง บวกถึง สามร้อย บาทนะครับ ในส่วนของการปรับราคาทองขึ้น Gold Spot ราคาทองโลกเคลื่อนไหวที่ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเอ็ด ดอลลาร์ สูงสุดที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสี่ ดอลลาร์ ดัชนีดอลลาร์เคลื่อนไหวที่ เก้าสิบห้าจุดหกแปด จุด ถึง เก้าสิบหกจุดหนึ่งห้า จุด ค่าเงินบาทอ่อนค่าที่ระดับ สามสิบสองจุดสองห้า ถึง สามสิบสองจุดสี่แปด บาทต่อดอลลาร์ ดัชนีเงินดอลลาร์ หนึ่งจุดหนึ่งสองแปดแปด เคลื่อนไหวถึง หนึ่งจุดหนึ่งสามหก ยูโรต่อดอลลาร์ ส่วนกองทุนทองคำ เอส พี ดี อาร์ ปัจจุบันถือครองทองคำที่ หนึ่งพันยี่สิบสี่จุดศูนย์เก้า ตัน ราคาทองรอบเช้าก่อนเปิดตลาดทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้อที่ สองหมื่นเก้าพันห้าสิบ บาท ขายออกที่ สองหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ทองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้อที่ สองหมื่นแปดพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด บาท ขายออกที่ สองหมื่นเก้าพันหกร้อยห้าสิบ บาท ทองคำแท่ง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้อที่ สามหมื่นสามสิบห้า บาท และขายที่ สามหมื่นเจ็ดสิบ บาท ซึ่งทองคำแท่ง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็แตะ สามหมื่น เป็นที่เรียบร้อย ส่วนปัจจัยที่จะทำให้ราคาทองนั้นปรับเพิ่มขึ้นไปที่ สามหมื่น หรือไม่ ซึ่งมีท่านผู้ชมได้สอบถามเข้ามา ก็มีหลายปัจจัยนะครับ ที่จะยังหนุนราคาทองคำที่จะทำให้ปรับเพิ่มขึ้นไปได้ แต่ก็ต้องดูในส่วนของปัจจัยอื่นๆด้วยนะครับ ว่าจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า ค่อยติดตามอัปเดตข่าวสารกับทาง TEWAN Channel ได้เลยครับ อัปเดตตัวเลขเศรษฐกิจ ดัชนี พี เอ็ม ไอ ภาคการบริการของสหรัฐจากมาร์กริสออกมาดีเกินคาด ตัวเลขจริงอยู่ที่ ห้าสิบหกจุดเจ็ด คาดการ ห้าสิบสองจุดเก้า ครั้งก่อน ห้าสิบเอ็ดจุดสอง หนุนดอลลาร์กดดันทองคำ ดัชนี พี เอ็ม ไอ การผลิตของสหรัฐจากมาร์กิสออกมาดีเกินคาด ตัวเลขจริง ห้าสิบเจ็ดจุดห้า คาดการ ห้าสิบห้าจุดเก้า ครั้งก่อน ห้าสิบห้าจุดห้า หนุนดอลลาร์กดดันทองคำ ราคาทองคำระหว่างวันแกว่งตัวในกรอบที่ หนึ่งพันเก้าร้อยหนึ่ง ดอลลาร์ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสี่ ดอลลาร์ หลังจากที่วันนี้ราคาทองคำปรับเพิ่มขึ้น แปดจุดเก้าหก ดอลลาร์ต่อออนซ์ เคลื่อนไหวระดับสูงสุดในรอบ เก้า เดือน แรงหนุนจากการอ่อนค่าของสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐทองคำในไทยพุ่งแรงจากค่าเงินบาทอ่อนค่าทำให้บวกเพิ่มขึ้นมาถึง สามร้อย บาทครับเมื่อวานนี้ และได้รับแรงหนุนจากประธานาธิบดีปูตินได้ลงนามรับรองสถานะการเป็นรัฐอิสระของสาธารณรัฐประชาชนโดเนสและสาธารณรัฐประชาชนลูฮันซึ่งเป็นสองแคว้นกบฏในยูเครนตะวันออกพร้อมกับสั่งการให้กองกำลังทหารสหรัฐเข้าประจำการในพื้นที่ดังกล่าว ซึ่งภายหลังการลงนามรับรองทั้งสองแคว้นซึ่งได้รับนางลิน ดาโทมัส กรีนฟิลด์ เอกอัครราชทูตสหรัฐประจำสหประชาชาติ ยู เอ็น เผยรัฐบาลสหรัฐกำลังร่วมมือกับบรรดาชาติพันธมิตรและจะประกาศคว่ำบาตรครั้งใหญ่ต่อรัสเซีย ขณะที่ดัชนีความเชื่อมั่นของภาคธุรกิจเกาหลีใต้ บี เอส ไอ เดือนมีนาคมปรับตัวขึ้นเกินกว่าที่คาดระดับ หนึ่งร้อย เป็นครั้งแรกในรอบ สาม เดือน จากการที่ประเทศต่างๆผ่อนคลายมาตรการควบคุมโควิด สิบเก้า ประเด็นดังกล่าวอาจเป็นปัจจัยกดดันทองคำได้ นักวิเคราะห์การตลาดอาวุโสจาก โอ เอ เอ็น เอ กล่าวว่าจากสถานการณ์การเมืองระหว่างรัสเซียและยูเครนที่ยังคงตึงเครียดอย่างต่อเนื่อง มีเหตุผลน้อยมากที่จะมีมุมมองเชิงลบต่อราคาทองคำในขณะนี้ โดยแรงกดดันที่เพิ่มขึ้นทั่วโลกกำลังช่วยหนุนราคาทองคำ นักวิเคราะห์ เซโคแบงก์ ระบุว่าจะเห็นการทำกำไรทองคำบ้าง เนื่องจากเป็นที่ชัดแล้วว่าผลตอบแทนชดเชยส่วนความเสี่ยงหรือ Risk Premium ได้คำนวณถูกเข้าไปในราคาทองคำแล้ว นักวิเคราะห์จาก เอฟ เอ็กซ์ Street ระบุว่าราคาทองคำมีแนวโน้มและโอกาสขึ้นไปทดสอบแนวต้านที่สำคัญที่ หนึ่งพันเก้าร้อย เหรียญ หากราคาทองคำสามารถทะลุผ่านไปได้ จะนำไปสู่แนวต้านถัดไปที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสาม เหรียญ ซึ่งจะท้าทายระดับสูงสุดในรอบ แปด เดือนที่ระดับ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเจ็ด เหรียญ สหราชอาณาจักร ยู เค ประกาศคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจต่อธนาคารของรัสเซีย ห้า แห่ง และบุคคลผู้มั่งคั่ง สาม ราย ภายหลังการตัดสินใจของประธานาธิบดีปูตินของรัสเซียในการส่งกำลังทหารไปยังยูเครนตะวันออกช่วยหนุนทองคำ แนวโน้มราคาทองคำอาจมีแรงเทขายทำกำไรออกมา อย่างไรก็ตาม ราคาทองคำมีทิศทางขาขึ้น ราคาทองคำมีแนวรับที่ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ และแนวรับถัดไปที่ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ ดอลลาร์ ขณะที่มีแนวต้านที่ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ และแนวต้านถัดไปอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ ดอลลาร์ต่อออนซ์ครับ การลงทุนมีความเสี่ยง เพราะฉะนั้นแล้วขอให้ท่านผู้ชมผู้ฟังโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมข้อมูลข่าวสารต่างๆ เพื่อตัดสินใจในการลงทุนด้วยนะครับ และขอขอบคุณข้อมูลจากฮั่วเซ่งเฮง วาย แอล จี แม่ทองสุข อินเตอร์โก ไทโก สมาคมค้าทองคำ รอยเตอร์ เอฟ เอ็กซ์ สตรีท อินฟอร์เคส และขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง และเป็นกำลังใจให้ตลอดมา สวัสดีครับ
กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ